Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ SkzTV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Slender Man นะครับ จะมา Slender Man ที่มึงมาพร้อมกันเลือดอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพอกลับหลังมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็น เป็น Deadpool
Pretty confusing.
มึงยังอยู่ ได้ยังไงวะเนี่ย
Come on, player, figure it out!
ฮะ หัวมึง หน้ามึงสะบัดกลับมาอย่างนี้จะอยู่ได้เกะนะครับ อืมมองไปมองมาก็เหมือน Slender Man กันนะเนี่ย จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่า Slender Man เนี่ยเป็นเป็นคนปกตินะครับนะเขาพยายามที่จะเอาถุงน่องผู้หญิงมาใส่บนหัวนะก็เลยไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ย จริงมันเป็นผีหื่นนะผีโลลิคอนนะครับอืมตอนนี้ก็อยู่กับเอ่อผมมีอาวุธนะครับประจำกายนะครับมีเลสแต็ก รู้จักเลสแต็กไหมครับที่มันแผ่นหนาๆเนี่ย อือหือ อืมกลิ่นโช รส sour cream และหัวหอม ไม่ได้โปรโมทเลยเนี่ย มันอร่อยมากครับอืมตอนนี้ต้องไปตามหาแขนก่อน ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย อืม เฮ้ย
Is that Mister Shugums?
เอาไอ้เหี้ยหมา อย่าพึ่ง
What's he doing down here? Hey!
อือ
Well, the mutt has good taste.
อ่ะ นั่นมือกูนั่นน่ะอืมเอาเข้าไป
Drop it.
รสชาติดีป่ะ เนี่ย
Drop it. Don't make me shoot you, boo-boo.
เอาเข้าไป อืมมันยังไม่หยุดกูจะยิงมึงบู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  อืมยังเคี้ยวไม่หมดเลย อืมอืออร่อย
Come on, don't you have balls to lick?
อืมอยากได้บอลไปเลียเปล่า
Come, come lick my balls.
มามาเลียบอลของข้านี่ Deadpool มึงมีบอลเนี่ย สงสัยมีสองบอลนะบอลอะไรคิดเอาเอง ยัง
Want a treat?
อยากตายเหรอ
Okay, now don't go anywhere.
โอเคนะอย่าไปไหน งับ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  อืม ยัง ดูเหมือนมึงอร่อยมากเลยเนี่ย ดีนะกูเป็นคนรักหมา แมวก็รักเหมือนกัน ไอหมาเวน
There we go.
นะ หมุนนาสะบัด
Much better.
คืนล่าง
Good boy.
Good boy
Who's a good doggy?
ใครเป็นเจ้าของมึงกูนี่ไงงำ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 
That's right. Sit.
อ่า
Ha! Now to find the X-Babe.
ดีมาก
Who? You know, Rogue.
เอาละถึงเวลาที่ต้องไปหาเอ่อ X-Men Baby สุดสวยเซ็กซี่
Just shut up and look. We gotta confirm with Blockbuster.
ใครวะใครคุยกันวะ อย่าให้กูรู้นะ ไอ้โลกเราต้องมาตามหาโลกนะที่เป็นผู้หญิงนมโตๆนะครับที่มันหล่นมาพร้อมกับเราใน part ที่แล้วนะครับอืมเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เสร็จ กูละมึง ฮึอืมสวิงอืมเชือดคอไก่
Later, dickhead.
อืมจริงๆได้ตังค์ เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างบน อื
Wow, it's like killing someone in the future.
มไป อืม โอเค กดอยู่ ปิ๊บปิ๊บ
Let's see what's behind door number one.
มาดูมีอะไรอยู่ภายใต้ห้องที่หนึ่งไม่มีอะไร เลย
So where are we now?
Looks like some kind of Genoshan prison.
เอ อ
Prison?
เหมือน กับคุกของกิโน
I was able to read a blurb about it before someone tore up High Moon's script.
ชานะครับคุกตอนนี้เราอยู่ใน คุกนะครับ อืม คุกรวย
Hey, that was cathartic. I don't know why we're still trying to follow this.
คุก รวย อย่าพวนนะพวน เดี๋ยวจะความหมายผิดเปลี่ยนไปนะครับคุก
That's what we've been doing?
Whatever.
รวย
New script. Save Rogue, make her fall madly in love with us.
อ่าเรามี ภารกิจใหม่คือ save เลิกไอ้ save ไอ้
Done. Happy?
โลกนะ
We're better at improv.
ก็คือไปช่วยผู้หญิงนะครับแล้วก็แต่งงานกับมันซะนะ ทำเป็นเมียเลย
What?
เหมือนเราอยู่ในเอาลาสของพี่เอกเลยเนี่ย รู้สึกบรรยากาศคล้ายคลึง แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นใน part นี้นะครับต้องกินก่อน นะ กินแล้วเสร็จก็มือไม่ว่างนะครับยั่วกัน ขึ้นมาข้างบน โอเค ไต่อืมเป็นปูไต่ ไปทางไหนแล้วเนี่ยซ้ายหรือขวา ชิบหายแล้ว กระโดดฮึด อืมอืมกูคิดว่าหนังผี เล่นเกมผีอยู่ปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ ทางนี้ปะวะ ฮึดอ่ะ ไม่ใช่ ฮึดอืมนั่นไงเสร็จกู โด วู้ ฮู
Oh, a care package.
้
Thank you to whoever left behind these goodies.
อืมคงไม่มีใครแบบอืมคิดว่าจะซ่อนพ้นไม่พ้นสายตาเรานะครับ เจมมี่นักล่าสมบัติ เจมมี่เดอะเลฟ นะสำหรับใครที่เอ่อดูเกมแนวๆนี้แล้วไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับอืมก็ปิดไปก่อนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> ต้องลงมาลุยมา
Yes!
เกตฮิม
Prison fight!
ไหน อยู่ ไหน
Shake, shake, shake!
ทุบหน้าสะบัด อร่อยอืมอืมสับขาหลอกเหรอฮะ นั่งยิงนั่งยิง หมด
We found our exit! Good job, player!
อืม เฮ้ยตัวอะไรตัวใหม่ตัว
Huh.
ใหม่
Bad guys down here are a lot freakier.
อืมซอยยิกซอยยิก
So, what are these guys supposed to be?
อืมทาง
Looked like some kind of defective clone.
<laughs> They're complete idiots.
<laughs> ดูเหมือนเป็นร่างโคลนนะ
They look like Gambit.
อืมมันเหมือนแกมบิดเลย
Yeah, but better looking. All of these guys look to be cloned from some X-Men or other.
อืมมันเหมือน X-Men บางตัวนะครับเหมือนเหมือนมีคนมา มาโคลนพวก X-Men นะครับแล้วก็จับมา
Really? A shotgun?
เป็นตัวนี้
Can you be more of a noob?
เพื่อมาระเบิดใช่ไหมเนี่ยมึงทำเพื่อแค่นี้เหรอภารกิจ อ่าโอเคเราเห็นเป้าหมายต่อไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ เปิดประตู
Ah, still no Rogue.
ฮะ
Yeah, she
โลกไปอยู่ไหนวะ เนี่ย
fall in love with us.
Well, she's gotta be here somewhere.
เออเธอน่าจะอยู่สักที่หนึ่งสัก ที่หนึ่งสักที่หนึ่ง
I'm rubber and you're glue.
อืม
Nope, you're dead.
ไขว้ขายิงไขว้ขายิงสะบัดล้มไม่ล้มอืมตาย ทาง อะไร เล่นซ่อนแอบเหรอฮะ สะบัด ปิ้วปิ้วปิ้วเป็นอะไรมากไหมเนี่ยบลิงบลิงหนึ่งแปดสอง กลายเป็นวงดนตรีขึ้นใครมาส้วมแตกอะไรแถวนี้
Hey, uh,
เออ
you fucking hear about the ex-babe, huh?
แกได้ยินเกี่ยว กับเรื่อง
Oh, what, Mean Rogue?
X Baby ป่ะอ๋อไอ้โลกใช่ไหม
Yeah. Blockbuster wants to break her in the arena.
อืม
That guy always wants an audience.
มันเป็น หุ่นเซ็กซี่
God, just kill her already.
อยู่ที่พระเจ้าแหละว่ามันจะลงโทษเธอแบบ
You're not busting my nuts.
ไหน
<laughs> Bro, your wife took care of those years ago.
อืม แกมีเมียแล้วไม่ใช่ ก็เรื่องของมันนะครับแต่ว่าตอนนี้ใครคุยกันวะ มันกำลังเยี่ยว มัน กำลังฉี่
You dicks hang out here often?
อืมตบตูดสักทีหนึ่ง
<laughs> Get it? The dicks. Get it.
อย่าง
Dude, seriously?
ซีเรียส
Uh, the pee-pee song. I'm gonna sing the pee-pee song.
ไปแอบมองกระ จูเขาอีก
Nice dick.
เล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียวด้วยนะ
I haven't trained the old lizard since level one.
อื ม
Uh, dude, don't talk while I pee, all right?
ไอ้เวนเอ้ยหยุดพูดได้แล้วตอนฉันฉี่อยู่เนี่ย อืม ฉี่นานจัง
Ah, that water is cold
อืมเกลือ
and deep.
<coughs> อืมไอ้กูว่าไอ้มั่ง
Yeah, I don't measure by length. I go by weight.
Uh...
อืมฉันเป็นกังวลเกี่ยวกับขนาดไซส์ของฉันเหรอนะอืมอย่าง นี่มึง
Hey, blood in your pee's normal, right?
ยัง <laughs> ถ้าปล่อยไว้เฉยจะเป็นไงขึ้นวะ สงสัยจะหมดเลยกด อยู่
Okay, I get it. Never break the guy code again.
อ่ะ Holy crap <laughs> โอ้
Damn it, I can't think of any good dick jokes.
เหี้ย โอ้โห
Wasted opportunity.
ตายห่าเลย แม่งเข้าไปขี้เลย อืมตายตาย อะไร wash your hand โอเคล้างมือ
Are we done? We good here?
อ่ะ น้ำแตก น้ำแตกเลย เดี๋ยวกูฝากของไว้ตรงนี้นะ มึงแดกเกี้ยวเป็นไงบ้างเนี่ย เอาเอา อะไรอะไรยิงมาจากระยะไกลเหรอกดอยู่เปิดประตู เปิดประตูหารัก ไป
This is nicer than my apartment.
อืมมัน สวยกว่าอพาร์ตเมนต์กูอีกเหรอไม่
Now these should come in handy.
ไปเลย มึงเป็นอะไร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 เราอืม หมุนหมุนสวิงอืม แล้วยิงทิ้งจับมาสวิงแล้วยิงทิ้งอืมสวิงแล้วยิง อ่ากระสุนกระสุนหมดอืมกระสุนหมด จับมาสวิงแล้วยิงทิ้ง อะไร อืมกูยิงยัดคุกแม่งเลย พวกนี้มันเป็นพวกขี้คุกอะครับนะเขาชอบขี้กันในคุก ตัวไอตัวนี้ไอตัวการไอตัวการอืมเกาะหมด อืม อืม อืมตาย นาแหก นาสะบัด ฮึ อืม
You see, I set my gun to
ปิ้วไป
perforate.
ยังมีใครเหลืออีก มึงเยอะจังเลย ขนขนมาหมดหมู่บ้านหรือยัง ซ่อนซ่อนแอบเหรอฮะ
See the...
โอเค เดิน เดินหาตั้งนาน
Man, this place really went to hell.
อืม
I wonder what happened.
ทีนี้มันเหมือนเออเดินไปลงนรกอืออือมาไงมาไงกูเห็นทัน
What always happens in prison?
Yep, that's what dead tastes like.
ได้แดก
Enjoy.
Enjoy อุ้ยอือหืออู้ระเบิดระเบิดขอโทษขอโทษ อ่า คิดจะมาสละชีพเหรอ คิดถึงพี่เนี่ยต้องคิดถึงคิดแคทอืมจำไว้ เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยวอะไรกับคิดแคทวะ คิดแมวอืมคิดแคทคิดแมว ยังไม่ได้ใช้ระเบิดเลยเนี่ย ระเบิดกดตรงไหนตัว J โอเค ฮะ ไม่มีอะไร กดไม่ ปิ๊บปิ๊บ มึงกด password แบบไหนของมึง
My God, what the f- What is this happening?
อ่ะ What the fuck
Ah. <laughs> We need to make a quick phone call.
อ่ะโทรไปหาใครลูก
Peter, it's Deadpool. What the hell is High Moon doing to my game?
ปี เตอร์ <laughs> ไอ ไฮมูนมันดูเออมันทำอะไรกับเกมกู
Well, use the money I transferred to your account and patch this shit.
เนี่ย
Now!
อ๋อ ให้ให้ลง patch ใหม่โอเค อ๋อเมื่อกี้เกมมันเก่าไปหน่อยใช่ไหมพอลง
Money well spent.
ลง patch แล้วอืมลง patch
Oh, that sounded like bone.
ปาระเบิด ปาระเบิดไปละ มึงมา ปาปาระเบิดมึงเข้ามา เดินมาอย่างช้าๆ เกิดเป็นโกโก้คันมามาอีกตัวเร็ว เล่น cast part นี้เหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ย ทั้งจามทั้งไอใครคิดถึงใครโอ๊ยมาไงเนี่ยขอโทษอืมยิงทิ้ง ยิงทิ้ง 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 ไป ไม่เหลือซาก อะไรวะ มาเยอะเหรอมาเยอะเหรอ เก่งไม่โกงกลัวมาเยอะนี่แหละ
Admit it, you're impressed.
ไป เดี๋ยว มันจะเยอะไปไหนไหนไปไปไหน ไป ไป หมดโต <laughs> ทีนี้แหละ รวย โอเคเก็บกระสุน ยังไม่หมดอีกเหรอฮะยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยเอ้ย
Oh yeah! Full momentum.
ไป โมเมนตัม
I'll run you through. That's heavy.
อะไร หมุนสวิง
Overkill.
โอ้พอแล้วตายหมดแล้วลูก
It's party time!
Party time มาเลย เงินมีตั้งสี่แสนอัปเกรดกัน อัพอะไรดีวะ ลูกซองเต็มเลย อัพปืนพกนี่แหละ ยิงแรงๆ อืม ไป อัพทีนี่หมดตูดเลยนะ สองแสน ไปอีกห้าหมื่น หมื่นห้า สามหมื่นห้า หกหมื่น แปดหมื่น โอ้เหลืออยู่สามหมื่นไม่ไหวแล้วจ้า มีอะไรให้เราอัพอีก อัพดาบ อืม อืม โอเค อัพดาบ อ่ะ <laughs> ไปทางไหนต่อเหรอครับเนี่ย ชิบหายแล้ว ลืม ลืมว่าตัวเองมายังไง โอเคทางนี้ ปิ๊บปิ๊บ เยี่ยม
Okay, onward and upward.
โอเค ไป
Whatever you're doing, it ain't working.
วิ่ง เพลงขึ้น เฮ้ย เพลงแม่งมันว่ะ จึงจึง
<laughs> Maybe.
โอ้
Is that what I think it is?
<laughs> มึงแอบ แอบ ดู
This must be a trick. Why would there be...
Shut it, Stuffy. We gotta get down there.
โอ้โห
I'm telling you, it's a trick of some sort.
นี่มึงไปมีไนท์คลับไปแถวนี้ด้วยเหรอ
If you saw what we saw, you wouldn't be saying that.
ปาร์ตี้ อ่าเดี๋ยวกูเข้าไป เล่นด้วย
That makes no sense. We all saw what you saw.
ได้ยินเสียงเพลงแบบนี้แล้วแบบ อืม นะ อยากไปเข้าผับ โอ้โห ดู เอ้ย เดี๋ยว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 
Here it comes. Get ready. Get ready. Get ready.
Get ready
Quiet, or he'll hear you.
โอ้โห
Well, it's about time someone recognized the need to throw us a party.
นี่แหละสวรรค์นี่แหละ
Look, there's Rogue in the V I P set.
ไอ้เหี้ย แล้วดีเจไปยังไงเนี่ย โอ้ดีเจ Deadpool อ่ะ ไอ้นี่ มึงนอนอืด อือหือ เอาเข้าไป โอ้ยพาทัวร์พาทัวร์ ดูกัน โอ้ยตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ตัดตรงนี้ครับนะตรงอื่นเราจะตัดนะแต่ตรงนี้เราจะไม่ตัดนะ ถ้าตัดแล้วมันอยู่ไม่ได้จริงๆเฮียนิ่งอะไรเนี่ย
No one gets in if they're not on the list.
โอ้ชาวล็อกเอาเข้าไป โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ นั่งกระดิกขาอืมตรงนี้เรา service จะถ่ายรูปตรงไหนดีเนี่ยเอาเป็นปกคลิปซะหน่อย ตรงนี้คงไม่ work กำลังเลือกเลือกเลือกที่ถ่ายปกคลิปอยู่ เดี๋ยวนะโอเคเดินหาไปตั้งนาน กูว่าวิวนี้ละดีที่สุดละโอเคครับ สวรรค์ลูกผู้ชายเลยเนี่ยชีวิตนี้อยากจะมาปาร์ตี้อย่างนี้สักครั้งหนึ่งไงนะเดี๋ยวเมียตบ
Hi, Deadpool. So I totally told her this wasn't going to be a hot party, so she didn't come.
Hi Deadpool อ่าทะเลาะ
Thank God, she's not cool enough to hang out with Deadpool.
ทะเลาะ
I know.
หลับ
I can't believe she has two percent body fat. I mean, really? Oh my God.
มีสองเปอร์เซ็นต์เองไข
This conversation is so cliche.
มันอ่ะ
I know, right? We're so specifically written as female tropes, it's almost painful.
หลับ
Blah, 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 blah.
อยาก
Blah, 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 blah.
ฉากนี้ละใช่ เลยคุณผู้ชม
Blah, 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 blah. Blah, blah, blah.
เต็มหน้า
Blah, blah, blah.
เต็มหน้า เลย
Blah, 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 blah.
บลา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 พ่อมึง อ่ะ
He's dreamy.
อ๋อ สคุมอะไรโอ้โหต้อง
Hi, will you help me find my lost puppy?
เอ
I think he went into the cheap motel room across the street.
อ ขอโทษ นะ หมา ฉันหายไปเนี่ยอืม
<laughs> The whole game should be just like this.
ให้ทำทั้งหมดแปดจุดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไหน โอเค
So, what are the chances I could get some play here?
so เราควรจะหาเกมอะไรเล่นกันนะ
Ew, go away.
ไอ้บ้า
I'm not into dudes.
Me neither, sweet cheeks.
เจอ
That means we got something in common.
spacebar อยู่ชัวร์โดนปาร์ตี้ ไม่ ขออยู่ในฝันกัน อยู่
Oh, I love this song.
โอ้โหดูมันเต้น
Get your booty on the dance floor!
อ่ะ โอ้ท่าอะไรมึงเนี่ย
So sexy.
Oh so sexy sexy lady อืม ตรงนี้มีอะไร อ่ะ กด
Why, hello, nurses.
อื
How are we today?
มสวัสดีคุณพยาบาล
Care for a drink?
อืม
Hi, Deadpool.
อยาก เดี๋ยวเป้ามึงทำไมตุงงั้นล่ะ
Nice muscles. I was gonna say that.
เป้าไปมึงตุงจังเลย
<laughs> Ladies, ladies, I don't mind repeat compliments. This party is awesome. Thank you, High Moon Studios.
ปาร์ตี้แม่ง ไหนเดิน เดินมาดูกัน กด
Hi, name's Deadpool.
เออฉันชื่อ เดดพูลนะ
Perhaps you've heard of me, star of the game that you're currently in.
ฉันคิดว่าเธออาจจะ เคยได้ยินชื่อฉันแล้ว
Oh, yeah. Don't you have your own reality show?
อืม
Yep,
แกเคย ไปเอองานเรียลิตี้โชว์ใช่ไหมใช่อืมฉัน
that's me. So, make out?
เองอ่าไม่มีทางอ่ะ
No way.
เดี๋ยว กูอยากตบตูดอีนี่จังเลย ขอสักป้าบได้ไหมเนี่ย
Mind if I saddle up to this water hole?
อ่ะ อื
Ooh, I love it when you talk like that.
ม
<laughs> Yes! Now that's more like it.
โอ้โหอาจจะ
What? I wasn't talking to you, jerk.
อ่ะ ตบหน้ากูอีก
Get away!
Does this qualify as an Easter egg?
With all the bunnies around here, I'd say yes.
เหลือตรงไหนอีกเนี่ ย เราจะหาให้ครบครับมันมีทั้งหมดแปดจุด คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วมันอยู่ตรงไหน โอเค เจอสักที
So, if I flip a coin, what are my chances of getting tails?
อื ม ตานี่จะถลนเข้าไปอ่ะ พอบอกตาถลนมึงตบหน้ากูเลย ไม่เป็นไรเดินไปจบภารกิจกันดีกว่า อ่ะ spacebar
Rogue!
ลบฉันเอง
Deadpool? What are you... Don't waste your time with her.
ได้ จะเสียเวลากับเธอเลย
Ooh, Daddy likes.
โอ้
Just wait, honey. I'm about to blow you away.
จูบส่ง อือหือเต็มที่ จูบส่ง
What the hell? You mean this whole party was just in our head?
What the hell มึงเอาความทรงจำในปาร์ตี้มาให้กูได้ยังไงอ้าว
Surprise! Huh?
Sinister's got plans for you.
อืมจาง
Hey, let me go!
อือหือ
Deadpool!
เอ้ยช่วยฉันด้วยอืม
It's payback time, you amazing son of a bitch!
เออ อืม อะไรอุ้ยมีผู้หญิงมีผู้หญิง มีผู้หญิง
Where did all the babes go?
อืม
They were never here.
จะอืมหลบ อืมไขว้ขาไขว้ขวาอืมพูดไม่ทันปาระเบิดไปแล้วอืมไป อืมไปอีกลูกเปลี่ยนระเบิดเปลี่ยนระเบิด เอาไป <laughs> เดี๋ยวไปเหยียบ
Little help here.
อืม อ่ะ มาโผล่อะไรตรงติดเหรอมึงติดนะติดอะไรติดสัตว์นะฮะ ยิง ยิงซะเนื้อเละเลย อ่ะ
Good, the backup has arrived.
อ่ะ
I was running out of assholes to
อื ม อืมอืมไปหมด หมดโต
Checklist. It brought.
<laughs> โอเค เดินมาไกลแล้ว เดินไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย ระยำยาง ยังจะมายังจะมาอีกเหรอยังจะมาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเป็น The Matrix ได้ยังไงอืมเป็น
No wonder the punks are always passing me with these things.
The Matrix เห รอ อืมไป
Shotguns rock!
ล็อกล็อกมากกูล็อกเหรอ อืมไป
Wow,
อืมอืมไปสามนัด เจมี่สามนัดไปเพิ่งสังเกตว่าตอนที่เราอัปเกรดปืนมาเนี่ยโอ้โหปืนมันยิงเปลี่ยนเสียงเว้ย ใช้ได้
Who are you supposed to be?
หลบ หลบเอาเฮ้ยเดี๋ยว ขว้างระเบิดเหรอขว้างระเบิดเหรอฮะ อาจเอาไปคืนเอาไปคืน อืมแหลกกูยอมเจ็บตัว ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ <laughs> กดอ่ะคัน
Hmm.
ตูดอีก
We need to reconnect that wire somehow.
เออเราที่เราควรที่จะเออเชื่อมสายไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแคสแบบนิ่ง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 
I don't know.
มาทำไมมามาทำไม ยางคิดว่าแน่ฮะ อ่ะ
You little piece.
อะไร เป็นนักดำน้ำหรือยังไง
This is gonna hurt you more than it's gonna hurt me.
อืออ่ะ กด spacebar อืม อ่ะ มึงเชื่อมสายไฟอืมอย่างนี้เลยเหรอโอเค อืมเป็นหัว
Wrecked him. Darn near killed him.
อ่ะ แล้ว X-Men มาเกี่ยวอะไรตรงนี้วะเนี่ย
Wrecked him? <laughs> Darn near killed him.
มาแสดงบท
Ah, talk about breaking the suspension of disbelief.
อ่ะ มันเกี่ยวมันต้อง หยอกล้อ
I don't trust guys with porno mustaches.
อะไรกับหนังสักอย่างหนึ่งครับเราดูไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ อืม
Where do you suppose Blockbuster took Rogue?
แล้วควรที่จะตัด part เออ
Maybe he's trying to make her fall in love with him.
part นี้เพียงเท่า นี้ก่อนดีกว่าครับนะเพราะว่า
Would never work.
มันค่อนข้างที่จะนานแล้วมัวแต่
After pug.
<laughs> มัว แต่ดูนมอยู่นั่นแหละ
Yeah, you're right.
โอ้
Probably just gonna torture her and kill her.
โอเค ครับคุณผู้ชมครับอ่าถ้าอยากดู part ต่อไปนะครับขอสองร้อยไลค์นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วกดแชร์เพื่อนๆนะครับจะได้channel นี้จะได้ดังไงเขาบ้างนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye แจ้